สวัสดีค่ะเพื่อนๆแอปเปิลมาหาเห็ดอีกแล้วนะคะ ดูซิเราเจอใคร เจอใครขาใหญ่ค่ะ เจอเห็ดผึ้งขาใหญ่นะคะ โดนทากกินด้วยนะคะ ดูสิคะ อันนี้ยังไม่โดนนะคะ แต่แอปเปิลจะเอาให้ดูนะคะ โอ้ โดนกัดซะเละเลยนะคะ รับรองว่าทากชอบมากค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆดูความใหญ่โตของเขา แต่โดนตัวทากเห็นไหมคะ ตัวทากยังอยู่ข้างในอยู่เลยนะคะ แอปเปิลจะเอาตัวทากออกนะคะ เพราะว่าเขาชอบมากค่ะ ตัวทากจะชอบนี่มากเลยนะคะ นี่เราได้สองดอกนะคะ และแอปเปิลได้ดอกแรกแต่มีดอกเดียวแอปเปิลเลยไม่ถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะลองหาดูตรงนี้ อาจจะมีอีกนะคะ เพราะว่าเขาหายากมากค่ะเพื่อนๆ นี่เราถือไปด้วย เดินไปด้วย เรามีเห็ดอันอื่นขึ้นนะคะแอปเปิลเลยไม่เอาค่ะแอปเปิลจะเอาแต่แบบนี้นะคะ อ่า เพราะว่าตรงนี้เขามีวัวมาอยู่นะคะ แล้วก็เขาถ่ายใส่ตรงนี้แล้วมันเค็มเกินนะคะ ก็หมายความว่าที่ที่เห็ดจะขึ้นต้องไม่เค็มเกินนะคะ ต้องมีเอ่อความพอดีของเอ่อแร่ธาตุนะคะ ถ้าเค็มเกินนี่เขาขึ้นไม่ได้ก็เหมือนคนค่ะ เป็นเค็มแล้วก็ไตวายใช่ไหมคะ เห็ดก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเค็มมากเขาก็ไม่ขึ้นค่ะ นี่ถือว่าเราโชคดีนะคะ ที่เขาขึ้นสองดอกแต่ต้องรีบหา ถ้าช้ากว่านี้อ่ะโดนตัวทากกินหมดค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นโอ๊กต้นนี้นะคะ ความใหญ่โตของเขานะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ แต่แอปเปิลจะพาเดินไปดูต้นอื่นๆด้วยนะคะ เผื่อเขามีนะคะ แต่แอปเปิลจะใส่อันนี้ในกระเป๋าของเรา และแอปเปิลมาคนเดียววันนี้ เพราะพี่ต๋องติดลูกค้า หล่อนอยากมามากเลยน่าสงสาร อยากไปหาเห็ด อยากไปหาเห็ด บอกมาเลย มาเลย ไปไม่ได้ลูกค้าเต็ม แอปเปิลพอดีวันนี้เขา cancel งานค่ะ แอปเปิลเลยมีเวลามา แอปเปิลเอาให้ดูนะคะ แอปเปิลได้ดอกเล็ก อ่า กับดอกใหญ่มาอันหนึ่ง นี่เป็น อ่า เห็ดผึ้งเลือดนะคะ แล้วก็อันเล็กนี่ขาเขาเป็นอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ อันเล็ก เป็นตระกูลเดียวกันนะคะ ที่แอปเปิลได้วันนี้สี่ตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหากันอีกนะคะเพื่อนๆ ดูซิว่าวันนี้เราจะได้เยอะขนาดไหนเพื่อนๆ ลุ้นกันไปกับแอปเปิลดูไอ้ตัวเล็กถึงจะแหว่งแต่ก็อร่อยแน่นอนรับรองค่ะ อันนี้คือเห็ดผึ้งเลือดนะคะ ดูเห็นไหมคะ เขาโดนกินเหมือนกันค่ะ แต่ไม่โดนกินเยอะเหมือนไอ้เห็ด เห็ดผึ้งขาใหญ่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปกันนะคะเพื่อนๆ ก็หวังว่าเราจะเจอเขาอีกนะคะ แอปเปิลเดินมาไกลมากเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้มาคนเดียวด้วย แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าเป็นที่ที่เขาเดินกันนะคะ มีคนอื่นๆมาเดินด้วยและแอปเปิลเดินด้วย นี่แหละค่ะ ความบ้าคลั่งของ แอปเปิลที่ชอบหาเห็ดนะคะ ช่วยไม่ได้นะคะ มันอยู่ในเลือดนะคะ สิบโมงกว่าแล้ว นัดเพื่อนไว้เที่ยงวัน จะไป เอ่อ เขาเรียกอะไร ไปนวดกันนะคะ ก็เดี๋ยวแอปเปิลหาตรงนี้เสร็จแล้วก็จะรีบเดินไปหาเขาเลย เพราะว่ากลัวเขารอเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวแอปเปิลขออนุญาตแพนกล้องก่อนนะคะ จะได้เห็นชัดๆนะคะ โอ้แล้วมีเห็ดนี่ค่ะ เห็ดน้ำมุยน้าออนเห็นไหมคะ เห็ดน้ำมุยน้าออน แต่เราไม่เอาเขานะคะ ให้เขาเป็นเชื้อไปปีต่อๆไป เห็นไหมคะ วัวจะมาขี้ไว้เต็มบริเวณแถวนี้ค่ะ ทำให้ดินเค็มแล้วทำให้เห็ดไม่ออกนะคะ ดินนี่เป็นส่วนประกอบสำคัญของเห็ดมากเลยนะคะ ถ้าดินเค็มหรือว่าดินไม่ถูกต้องเขาจะไม่ขึ้นค่ะเห็ด ถึงจะมีเชื้อมากแต่เขาก็ไม่ขึ้นเพราะว่าดินเค็มไปนะคะ ก็คือพวกวัวจะมาอยู่ใต้ต้นไม้เวลาฝนตกนะคะ แล้วเขาก็ถ่ายลงในนี้นะคะ มันทำให้ดินเค็มก็เลย เห็ดก็เลยไม่สามารถจะขึ้นได้ ที่จริงตามสภาพแวดล้อมอย่างนี้เขาน่าจะขึ้นแบบเยอะๆนะคะ ตอนนี้แอปเปิลเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาขึ้นไม่ได้ เพราะว่าดินมันเค็มค่ะเพื่อนๆ แล้วไอเห็ดที่แอปเปิลได้เขาจะอยู่ติดโคนเลยก็คือไม่มีขี้วัวตรงโคนนะคะ ที่เขาขึ้นนะคะ นั่นหมายความว่าที่อื่นๆเขาขึ้นไม่ได้ เพราะว่ามันเค็มเกินนะคะเพื่อนๆ ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้แอปเปิลเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเราจะดูรอบๆนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ไปต้นอื่นนะคะ แอปเปิลเดินไปเรื่อยๆเผื่อเจอนะคะเพื่อนๆหาไปด้วยกันค่ะ ยังไม่ออกเยอะ นี่มีอีก นี่ก็เห็ด เอ่อ แอปเปิลไม่อยากเอาค่ะ เห็ดนี่เห็ด อ่า เห็ดน้ำหมูน้าออนนะคะ เห็นไหมคะ เขาโดนกินเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวแอปเปิลจะรื้อให้ดูนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เขาเป็นสามดอกใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม เขาขึ้นมาสามดอกใหญ่ๆเลย แต่แอปเปิลไม่เอานะคะ ก็วางเขาไว้ให้เขาเป็นเชื้อต่อไปนะคะ ที่จริงอ่ะกินได้แต่ไม่ค่อยอร่อย บางคนชอบด้วย แต่แอปเปิลไม่ชอบค่ะ เพราะว่าเหมือน เหมือนกินอะไรเปล่าๆ ไม่ ไม่ค่อยมีรสมีชาตินะคะ แอปเปิลก็เลยเอาแต่เห็ดผึ้งค่ะ นี่แหละค่ะ หาไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ บางทีเราอาจจะเจอโชคดี ขาใหญ่ๆตั้งตระหง่าน <laughs> ดูไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ดูป่าเห็ดของแอปเปิล โอ้ มีใครมาทิ้งอะไรตรงนี้ เดี๋ยวแอปเปิลให้ดูนะคะ วันนี้แดดดีด้วยค่ะเพื่อนๆ ดีมากเลยวันนี้ ลมก็พัดเย็นๆเอื่อยๆ พอดีเลยค่ะสำหรับเดิน จะไม่ร้อนมากสำหรับคนที่เดินนะคะ แอปเปิลตื่นแต่ตีห้าเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไปทำงานตอนเช้าหก เอ่อ หกโมง แล้วก็แปดโมงครึ่งก็เลิกนะคะ ก็คือแอปเปิลมาเช้าก็เลิกเร็ว ถ้ามาสายก็เลิกสายตามจำนวนเวลานะคะ สองชั่วโมงครึ่งนะคะ ที่ทำงานตอนเช้า แล้วพอดีที่บ้านเขา cancel วันนี้ แอปเปิลก็เลยฟรีค่ะ ก็เลยว่าเออ มาหาเห็ดดีกว่า เขาลืมอะไรเอาไว้ตรงนี้ แอปเปิลไม่อยากเปิดดูนะคะ มีคนลืมถุงไว้ตรงนี้ แอปเปิลไม่แน่ใจว่าในนั้นมีอะไรนะคะ แต่กลัวนิดหน่อยมาคนเดียวไม่กล้าเปิดดูหรอกค่ะ บางทีเขาก็ลืมอย่างนี้นะคะ บางทีก็ไม่รู้ใครเอาอะไรมาซุกไว้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็คือทิ้งไว้ตรงนั้นก่อน เผื่อเจ้าของเขานึกได้เขามาเอานะคะ โอเค เดี๋ยวแอปเปิลจะไปตรงนู้นเห็นไหมคะ ต้นคู่กัน เดี๋ยวเราไปดูเผื่อมีนะคะ หญ้านี่ก็เป็นส่วนประกอบอีกอันหนึ่งนะคะ ทำให้เขาปกปิดพื้นดินแล้วไม่มี บริเวณที่ว่าเขาจะว่างๆที่เขาจะขึ้นได้นะคะ นี่เป็นอีกข้อหนึ่งว่าทำให้เห็ดเห็ดไม่ค่อยขึ้นนะคะ แต่ไม่เป็นไรเราหากันไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ดูแสงแดดวันนี้เห็นไหมคะ แดดแรงมากค่ะวันนี้แรงตั้งแต่สิบโมง ตั้งแต่ตีห้าแล้วค่ะแอปเปิลตื่นแดดแยงตา ก็เลยต้องตื่น ที่เนี่ยมันจะตื่นแต่เช้าค่ะ ตีสี่กว่านี่แดดมาแล้วนะคะ ถ้าเป็น summer นะคะ แต่ถ้าเป็น winter นี่โอ้ย กว่าจะมานะคะ เผลอๆไม่มีแดดทั้งวันอึมครึมเหมือนฝนจะตกบ้านเราอะค่ะ มืดครึ้มฟ้าครึ้มฝนจนทั้งวันค่ะ ต้องเปิดไฟทั้งวันนะคะ แต่ถ้าหน้าร้อนนี่ สี่ ตีสี่กว่านี่แดดมาส่องตาเราแล้ว กว่าจะมืดก็สี่ทุ่มครึ่งนะคะ แล้วเขาก็จะลดหลั่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ พอถึงหน้า winter มา ก็จะสั้นลงสั้นลงก็นั่นเป็น อ่า อากาศของประเทศอังกฤษนะคะ ถ้าใครมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆก็จะกดดัน แต่ถ้าคนที่มาอยู่นานแล้วก็คือจะรัก winter เหมือนแอปเปิลนะคะ โอ้ เรามาเจอดอกนี้ จะเป็นเห็ดเผิ้งน้อยค่ะ เดี๋ยวแอปเปิลจะหายให้เพื่อนๆดู เห็ดเผิ้งน้อย เห็นไหมคะ ดอกเล็กๆ ให้เขาแพร่พันธุ์ต่อไปนะคะ แอปเปิลไม่เอา พันธุ์เล็ก นี่แหละค่ะ เขาจะขึ้นปะปลาย คือยังขึ้น ยังออกไม่เยอะนะคะ ตามด้วยสภาพแวดล้อม เอ่อ ของต้นแถวนี้ด้วยนะคะ คือเขาต้นเล็ก แล้วก็บริเวณที่เขาขึ้นนี่ วัวมา มาถ่ายใส่นะคะ ทำให้ดินเค็มแถวนี้นะคะ ทำให้เขาขึ้นไม่ค่อยเก่งนะคะ ขึ้นไม่ดีนั่นเองนะคะ แล้วก็แอปเปิลให้เพื่อนๆดู นี่เป็นต้นโอ๊กที่เขามีอายุมากเหมือนกันค่ะ แต่เขาก็ขึ้นไม่ไหวนะคะ เพราะว่าบริเวณแถวนี้จะมีหญ้าขึ้นรกๆเต็มนะ แล้วก็นั่นหมายความว่าวัวมาถ่ายใส่แถวนี้นะคะ แล้วทำให้ดินเค็มนะคะ แล้วเขาขึ้นไม่ได้นะคะ เห็ดนะคะ ไอ้ที่เล็ดลอดมาก็คือแข็งแกร่งมาก สามารถสู้กับความเค็มได้นั่นเอง นี่ก็เป็นข้อดีของเห็ดนะคะ เขาสามารถขึ้นได้ในที่เค็มๆด้วย เดี๋ยวเราจะไปต้นไหนอีกดี มันมีอยู่ต้นตรงโน้น แล้วมีวัวนะคะ วันนี้เดี๋ยวเอาไปถ่ายให้เห็นวัวด้วยวันนี้ เดี๋ยวเราเดินไปกัน โอ้โห ไกลวัวไปถึงตรงนู้นละ เราจะไปต้นตรงนี้กันนะคะเพื่อนๆ ก็หวังว่าเขาจะมาสักหน่อย มาแล้ววัวอยู่ตรงนู้นเยอะๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆ แอปเปิลก็เริ่มล้าแล้วค่ะ เพราะว่าตื่นเช้าแล้วก็เดินไกลมากนะคะ มาที่นี่นะคะ ไม่ใช่ใกล้ๆนะคะ คิดสิบเป็นสิบกิโลค่ะ แต่แอปเปิลเดินมานะคะ เริ่มล้าแล้ว ก็เดินวนไปวนมาหาอยู่ป่าเห็ดนี่ก็เยอะเหมือนกัน เพราะว่าไม่เจอเขาสักทีก็วนไปวนมา ป่ากว้างมากค่ะ ป่าบริเวณนี้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะต้นโอ๊กของเรา ดูซิจะมีสักดอกไหม เหมือนเดิมค่ะ สภาพก็คือหญ้าขึ้นเต็ม และมีมูลวัวนะคะ ที่เขาถ่ายไว้นะคะ นั่นเป็นน้อยมากค่ะ ที่ว่าเห็ดผึ้งที่เขาจะสู้กับความเค็ม โอ้ยเราเจออะไร อ๋อ เราเจอเห็ดน้ำหมุยน้าออนค่ะ ไม่ใช่เห็ดผึ้งนะคะ น้ำหมุยน้าออนเหมือนเดิมค่ะ ดู เขาขึ้นได้ดีเชียว แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยๆดูไปเผื่อเจอไอ้อ้วน ไอ้อ้วนก็คือฮันนิบัลของเรานั่นเองค่ะ เอาเป็นตั้งฉายาให้เขาไอ้อ้วน เขาอ้วนมากเวลาเขาขึ้นมานะคะ กลมปอกขาบักใหญ่นะคะ แอปเปิลเรียกเขาว่าไอ้อ้วนนะคะ แต่เขาอร่อยมากนะคะ รสชาติของเขานะคะ มีวัยรุ่นมาเดินแล้วนะคะ เขาตื่นแล้วเขาเริ่มมาเดินแข่งกันแล้วนะคะ ถ้าวันหยุดนี่ก็ส่วนมากโรงเรียนผู้ใหญ่จะปิดแล้วนะคะ มหาลัยปิด เขาก็เลยมาเดินกันนะคะ แต่แอปเปิลจะเดินไปตรงโน้นให้เห็นวัวนิดนึงเนาะ แล้วเราจะจบกันกับวัว ได้เห็ดนิดเดียวค่ะเพื่อนๆ ไม่เป็นไร เดี๋ยววันหน้าเรามีเยอะๆนะคะ เดี๋ยวแอปเปิลจะถ่ายให้เพื่อนดูนะคะ ตอนนี้แอปเปิลไปที่ป่าลองบีชแล้ว แต่เขายังไม่โตเยอะนะคะ เดี๋ยวรอ เอ้ยเขายังไม่ออกนั่นเอง <laughs> แอปเปิลใช้คำผิดอีก ก็เลยว่าต้องรอไปอีกหน่อยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันไหนถ้าเขาขึ้นนะคะ แอปเปิลจะให้ดูเยอะๆเลย ตอนนี้อ่าแอปเปิลให้ดูวัวนะคะ เห็นไหมคะวัวเยอะๆตรงนู้น เดี๋ยวเราไปใกล้เขาไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเขาโมโห อยู่ห่างๆกันแล้วกัน นั่นมีกระรอกขึ้นต้นไม้ด้วย โอเคค่ะเพื่อนๆ เราเห็นวัวกันตรงโน้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่มาชมวิดีโอของ Apple อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ Apple ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามกันว่าเห็ดเราจะมาวันไหนเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ